ได้เป็นคิกอินจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่เทวันไหลออกขวามาแล้วลุชเชควิกครับให้มาตรงกลางปุ๊ระเบิดขวดใส่ขวาลูกนี้ครับแม่ โอ้กองเชียร์
พี่น้อง
คิกอินจังหวะนี้ครับ ได้คิกอินนายโอเลี้ยงต่อใส่ซ้ายครับ แม่นักเตะที่ทั่วโลกประนามลงมาแล้วหมายเลข11ของ
เส้นกลางสำหรับเนโตไปทางซ้ายมาที่44เทวัน44เทวันไปแล้วจ้าเท วัน <laughs> นี่นะครับ
ไทยเปิดเขียงหมูโฟไม่พ้นยิบมันยิบมันมาแล้วจ้ายิบแล้วก็ยิบมันยิบแล้วก็ยิบมันไหลมาเปาวลีย้อนกลับมาไปจัทวาน ไม่ผ่านครับแม่ผู้สาประตูโบแล้วก็โบโบออกมาขวางเอาไว้แทงออกซ้ายมาที่นพรุษเปาวลีไหลมาดีมาเลยยิบมันแล้วก็แม่ยังไม่ผ่านมือเลยยิบมันแล้วก็แม่ยังไม่ผ่านมือเฉพาะเข็งหมู
แล้วเขียงหมูปล่อยมาที่44เท วัน
โตกลับมาใหม่ครับตอนนี้คน โตล็อกเข้าในมาไม่ผ่านเทวันหลุดมาจังหวะนี้เนโต้ดึงช้าจังหวะนี้ไปในโฟดีไฟโฟ
นี่นะครับ
เสือกมาอีกแล้วชิบหายโตกลับมาจังหวะนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วโฟ เสือกมาอีกแล้วชิบหายโตกลับมาจังหวะนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วโฟ
นี่ครับแม่ผู้รักษาประตูคนแรกเป็นไงแม่งอ้วนท้วนสมบูรณ์คนที่สองเป็นไงคุณป๊อก
โอ้โหไอ้นกกระยางป่วย
ไอสัตว์สูงชะลูดตูดปอดยอดคุณพผู้สาตัวจังหวะนี้ครับสำหรับบางขายยาต่อโอสถมาที่ตำแหน่งครับนพวุฒิเปลี่ยนไปทางซ้ายแฟงเก
ยังอยู่เนี่ยแล้วก็ได้โต้จ่ายมาลูกนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วสายซ้ายมาที่เทวันเทวันกระชากซ้ายปาดลูก go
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 เนี่ยแล้วก็ได้โต้จ่ายมาลูกนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วสายซ้ายมาที่เทวันเทวันกระชากซ้ายปาดลูก go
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 go พ่อแม่พี่น้องในเมื่อสีน้ำดำก่อนปล่อยตัวออกจากเส้นชัยนี่แม่มองทุกคนมองไปที่สีน้ำดำและตอนนี้แล้วก็ดูดิ ดูดิ
โอ้โหไอ้นก
สมบูรณ์
เจ้าพ่อสีขาว
โอ้อีกคนหนึ่งล่ะ
โอ้โหนกกระยางป่วย
นี่แล้วก็ดูดิเอ้า
แล้วก็ go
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 ทั้งพรเทพธรรมนะท่านพรเทพเกาคางกันแล้วเว้ยเฮ้ยเอาไงดีวะตอนนี้รูปเกมสูสีณัฐวัฒน์ลักษณะโต โอ้โหลูกนี้ครับ มายิ้มมันป่าแล้วมาแล้วฟานเจ้าฟานเจ้ายังอยู่ที่หมาเล็กแล้วก็ไหลเข้ามาวีไหลอยู่ใส่ขวาโอ้โห
นาโตหางขายยาต่อโอสถจะได้ประตูตีเสมอหรือเปล่าแฟรงกี้นันทา วัฒน์ go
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 นาโตหางขายยาต่อโอสถจะได้ประตูตีเสมอหรือเปล่าแฟรงกี้นันทา วัฒน์ go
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 Darkwave.
เป็นบอลเลื่อนเข้ามาที่นกกระยางกล้วยมองซ้ายไหลมาที่นักเตะจากกรมศาสนาพุทธไหลออกมาขวาทานมาแล้วใส่ขวาโก
Darkwave.
ต้องน้ำสีดำยอดทีมอย่างต่อโอสถต่อโอสถโนเลี้ยงนำอยู่เขมทัศน์แจงแสงลงมาใหม่และพาวเวอร์เพย์จังหวะนี้และเปิดยามา go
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 จากนัชชานะคะ
เก็บตก
จบ
จบแล้วค่ะวีด go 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 เพิ่มไหมและยิงลูกนี้ซ้ำหลวงพี่แจ๊ดแต่หลบมาแล้วก็ ปาบอลยาวมา
เฮ้ยปากก็ตีลังกา
โรเบโต
ตีลังกา
โล ได้ประตู